งยังมีเส้นทางเดินใหม่ แค่เราเปิดใจ ยังมีจุดหมายให้เราไป
ในเฟซบุ๊ก บอกว่าทันสมัยไวนะครับ
ต่อ โอกาสยังมี
ก้าวตามไม่ทัน
เสมอ
ข้ามยุคไป
เพียงแค่เราไม่ท้อ
นะครับ เราคิดยังไงกับคำพูดนี้ครับ ตัวเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า เราอาจจะทันนะนะครับ แต่ถามจริงๆว่าเราทันจริงหรือเปล่า ขนาดเราที่คอยอัปเดตข้อมูลคอยเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรายังเกือบจะไม่ทัน แล้วคนที่เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยตื่นเช้ามาบางทียิ่งแถวบ้านแถวภาคเหนือตื่นเช้ามาช่วงนี้หน้าหนาวตื่นเช้ากี่โมงดีครับ ประมาณ เจ็ดแปดโมงอย่างแรกทำอะไรครับ มานั่งชุมนุมนะครับจุดแต่กองไฟนั่งคนเมืองเขาเรียกนั่งหิงไฟบางคนนั่งตากแดดตื่นเจ็ดโมงนั่งตากแดดนั่งหิงไฟสักสักเก้าโมงนะ <laughs> ค่อยหาอะไรกินนะครับชีวิตแบบสโลไลฟ์มากนะครับถามว่า แบบนั้นได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะเราก็สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ต่อไปนะครับแต่ว่าเราจะรู้ไหมว่ามันมีอะไรจะหายกำลังหายไปอะไรอะไรกำลังจะ เริ่มต้นใหม่อะไรอะไรกำลังจะมาใหม่นะครับแล้วเผลอๆไปๆมาตัวเราเนี่ยอาจจะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เราถูกกลืนกินไปแล้วคน ดูเหรียญนี้ครับ ต้นบอกได้เลยว่าทุกคนรู้จักเหรียญนี้นะที่อยู่ในนี้ ถ้าใครไม่รู้จักนี่แสดงว่าโอ้โหเป็นรุ่นแบบรุ่นใหม่ๆนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นเหรียญนี้ครับ เหรียญเนี้ยต้นก็เป็นคนหนึ่งที่โอ้โหเอาไปโรงเรียนนะครับมัดกระเป๋าเสื้อ <laughs> เอาหนังยางมัด มันจะลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะเหรียญบาทสมัยนู้นนะว่ามันเหรียญมันใหญ่นะนะหนึ่งบาทเนี่ยถามว่า สมัยต้นเนี่ยหนึ่งบาทเนี่ย มีค่าไหมโอ้มีค่าเยอะมากนะหนึ่งบาทนี่ซื้อลูกอมได้ห้าเม็ดอ่ะ หนึ่งบาทนี่ซื้อลูกอมได้ห้าเม็ด ไปโรงเรียนถ้าวันไหนได้ไปสามบาทนี่ดีใจมากๆนะครับซื้อได้ตั้งหลายอย่างนะครับ แล้วก็สมัยอ่าคนที่อายุอาจจะอ่าเกิดเร็วกว่าต้นนะครับเกิดเร็วพูดว่าเกิดเร็วดีกว่าจะพูดว่า ว่ามีอายุเยอะก็เกรงใจนะ นะครับ เกิดเร็วกว่าต้นถามว่าหนึ่งบาทของเขาเนี่ยมันมีค่ามากกว่าสมัยที่ต้นเกิดไหม มีค่านะนะครับพอฟังหลายๆคนพอฟังปู่ย่าตายายบอกว่าโอ้ สมัยก่อนนี่ซื้ออะไรเนี่ยเขาเขาคิดเป็นสตางค์เขาไม่ได้คิดเป็นบาทนะ เห็นไหม พอเมื่อก่อนนะทำไมเงินหนึ่งบาทมันมีค่าสมัยก่อนเขาไปอีกทำไมมีค่าแต่สมัยปัจจุบันเนี่ยหนึ่งบาทมัน มันไม่มีค่าเลยซื้อขนมร้านต้นยังไม่ได้เลยนะครับนะครับ แล้วถามว่า อนาคตล่ะเงินหนึ่งบาทเนี่ย มันจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นหรือมันจะมีค่าน้อยลงครับ เผลอๆอนาคตนะเงินหนึ่งบาทเนี่ยคือแบบ ยื่นให้กันเนี่ยคือปัดมือทิ้งเลยเหรียญตกกระเด็นไปเลยคือไม่ใช้ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แบบนี้ครับ มันอาจจะไม่มีค่าเลยด้วยซ้ำสำหรับเงินหนึ่งบาทนะครับแปลกไหม เงินหนึ่งบาทเท่ากันนะนะครับอยากให้ดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็น ค่าจ้างขั้นต่ำเราไม่อยากพูดถึงปีหกห้านะครับแล้วมันจะช้ำใจนะ ค่าแรงขั้นต่ำพูดง่ายๆค่าแรงขั้นต่ำนะครับคิดออกมานะปีสองห้าหกสาม นะครับส่วนใหญ่เราจะอยู่โซนภาคเหนือต้นเริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วกันนะครับ อัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับค่าจ้างนะครับสิบสี่จังหวัดนะครับของหนึ่งในนั้นคือเชียงใหม่ก็คือ ค่าแรงต่อวันสามร้อยยี่สิบห้าบาท สามร้อยยี่สิบห้าบาทยังเรายังรู้สึกว่าโอ้มันมันจะใช้ยังไงนะครับถ้าเราไม่ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่บ้านของเราเองที่จะต้องเสียค่าเช่าไม่ได้อยู่ที่ทำงานที่แบบเดินไปสามก้าวก็ถึงที่ทำงานไม่เลี้ยงข้าวอย่างเงี้ยถามว่าเงินสามร้อยยี่สิบห้าบาท มันจะเหลือเท่าไหร่ ถ้าคนที่แบบทั้งเช่าบ้านทั้งต้องเดินทางไปทำงานทั้งต้องกินเองอย่างต่ำสองมื้อเช้าหนึ่งมื้อกลางวันหนึ่งมื้อ ตอนเย็นอ่ะตอนเย็นอีกหนึ่งมื้ออ่ะ สามมื้อ รวมเดินทาง รวมค่าที่พัก รวมค่ากิน รวมค่าอินเทอร์เน็ต รวมค่า ประกันสังคม ถามว่าสามร้อยยี่สิบห้าบาท เราเหลืออะไรครับ มันมันมันไม่รู้อ่ะมันไม่รู้ว่ามันเหลืออะไรแต่ถามว่าถ้ามีคนจ้างเราเนี่ยเด็กจบใหม่เนี่ยจ้างจ้างเรานะ ค่าจ้างเดือนละเก้าพันถามว่าเด็กเอาไหม นักศึกษาจบใหม่เอาไหมครับ เอาแต่ถามว่าในฐานะที่เรามองเนี่ยเรามองว่าเก้าพันนี่พอไหม ไม่พอนะเราเราคือแบบ ลำบากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเด็กยุค ใหม่สมัยนี้นะครับไม่มีใครนะครับไม่ทำงานเสริม ไม่มีใครไม่ทำไม่ทำงานเสริมแม้กระทั่งคนที่ยังไม่จบด้วยซ้ำเด็กที่ยังไม่จบด้วยซ้ำบางคนเขาทำงานเสริมเรียบร้อยแล้ว ทำพาร์ทไทม์เรียบร้อยแล้วพอออกมาจบมาอาจจะเริ่มต้นสตาร์ทที่ตาม rate สามร้อยยี่สิบห้าบาทตีซะเดือนละหมื่น ถามว่าเดือนละหมื่นเนี่ยทุกคนอ่ะส่วนใหญ่ก็ต้องหางานทำเพิ่มอยู่แล้วแหละหรือไม่ก็ต้องขอผู้ปกครอง ยิ่งถ้าคนที่แบบต้องเช่าหอเงี้ยอยู่เชียงใหม่เงี้ยต้องไปทำงานในเมืองเช่าหอหอเดือนละพันห้าเดี๋ยวนี้มีไหม ก็ก็ยากนะเท่าแมวแมวแบบลำบากลำบากแมวดิ้นตายเงี้ยค่าน้ำค่าไฟอีกค่ากินอีก นะครับเพราะฉะนั้นมันมันมีโอกาสที่หนึ่งหมื่นบาทมันไม่พอแน่นอนนะครับมันก็ต้องหาจากตรงอื่นอาจจะผู้ปกครองไม่ support ก็อาจจะต้องไปหางานพาร์ทไทม์ทำเพื่อให้ตัวเองได้อยู่รอดนะครับ ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ต้นพูดอะพูดพูดเพื่ออะไรพูดเพื่ออยากให้ทุกคนได้ลองมาคิดดูว่า เอ ตอนนี้เราใช้ชีวิตเนี่ย คือเราใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร เมื่อก่อนเขาบอกว่าเอาจบไปจะได้ทำงานดีๆ มีรายได้เยอะๆ กลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่ ถามว่าทุกวันนี้เด็กต่อเดือนเนี่ย ยังเลี้ยงตัวดูตัวเองไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มามองนึกย้อนนะครับ ก็มี อ่า ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีของอ่าเกี่ยวกับกบต้มนะครับ กบต้มนะครับ ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีที่เปรียบเทียบได้ดีที่สุดนะครับ โดยที่แบบเราไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับ เขาก็จะมีแบบทฤษฎีตัวนี้เป็นคนต่างชาติเขาได้ลองทดทดลองนะครับ ก็คือจะมีหม้อต้มน้ำอ่ะที่ต้มน้ำไปสักพักแล้วน้ำมันเดือดนะครับ น้ำมันเดือดแบบเดือดปุดๆเลยนะ เดือดเลยนะครับ แล้วก็มีกบหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกหม้อหนึ่งนะครับ ต้มแต่ว่ายังไม่ค่อยเดือดก็คือยังพอเอาน้ำใส่ปุ๊บนะครับ ก็เอากบใส่ไปเหมือนกันนะครับ น้ำเดือดนะครับ เอากบใส่ไป ให้ทายครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
กบกบมันกระโดด
กบมันกระโดดนะครับ ถามว่ามันก็ดิ้นทุรนทุรายแหละ บางตัวอาจจะตาย บางตัวอาจจะรอดมาได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ คือโดดเข้าไปในขณะที่น้ำมันร้อนๆ ขนาดเราเอามือจิ้มลงไปเนี่ย ตัวเราเนี่ยเรามือจิ้มลงไปในน้ำเดือดๆเป็นไงครับ มีใครจิ้มแล้วค้างไว้ไหม ไม่มีทาง แค่แบบจิ้มไปปุ๊บเราก็ดึงมือขึ้นแล้วเหมือนกัน กบก็เหมือนกัน โอกาสที่เราจะใส่กบไปสักห้าหกตัวเจ็ดตัวเนี่ย บางตัวมันไม่ได้ตายหมด มันกระโดดออกมาก่อนนะครับ อาจจะเหยียบหัวเพื่อนออก กระโดดออกมา ออกจากหม้อมาใช้ชีวิตรอดด้วยซ้ำ แต่ถ้าเป็นกบที่เวลาน้ำเริ่มเอาน้ำตั้งหม้อนะครับ เราเอากบใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มไฟ เพิ่มไฟ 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 เกิดอะไรขึ้นครับ นักวิทยานักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เลยว่าเนี่ยได้แกงกบกิน <laughs> เพราะว่ากบมันตายนะ มันไม่มีตัวไหนเลยต่อให้ใส่เข้าไปสิบตัวนะนะครับ ใส่เข้าไปสิบตัวให้มันว่ายอยู่ในนั้นนะ อากาศเย็นๆ น้ำเย็นๆ น้ำในอุณหภูมิปกตินะครับ แล้วค่อยๆเร่งไฟ เร่งไฟ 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 พอมันรู้ตัวอีกทีเป็นไงครับ มันตายแล้ว เพราะว่ามันมันพยายามนะครับ ตอนที่น้ำอุณหภูมิปกติมันก็ไม่ไม่ต้องพยายามอะไรมากนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนมันก็พยายาม เอ๊ะ ทำไมน้ำมันเริ่มร้อน มันก็พยายามปรับตัว ปรับตัว พอน้ำเริ่มร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น เป็นไงครับ รู้ตัวอีกทีกลายเป็นต้มกบไปแล้วนะครับ กลับมามองตรงนี้ครับ เราเห็นอะไรไหมกับทฤษฎีต้มกบกับค่าแรงขั้นต่ำ ตอนเนี้ยเราอยู่ในสถานะของอะไรครับ เรากำลังนั่งอยู่ในหม้อหม้อที่มันเป็นน้ำที่มันก็เริ่มจริงๆมันไม่ใช่อุณหภูมิปกติแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะมันอุ่นๆแล้วแหละ <laughs> พอจบมาปุ๊บก็หาทางงานทำเลยอ่าพองานหางานทำปุ๊บอุ้ยอยู่ไม่ได้ละหนึ่งหมื่นบาทไม่พออุ่นเริ่มอุ่นๆนะครับก็พยายามไหมครับดิ้นรนปรับตัวหางานทำเพิ่มหางานเสริมเพิ่มถามว่าปีหน้าระหว่างค่าแรงกับค่าครองชีพอันไหนมันจะสูงกว่ากันครับค่าครองชีพสูงกว่าค่าค่าครองชีพสูงกว่าค่าแรงเกิดอะไรขึ้นนะครับคนที่เริ่มออกมาปรับตัวเอ้ยปีนี้ค่าแรงขั้นต่ำเท่านี้ค่าครองชีพเท่านี้ปีหน้าอ้าวค่าแรงเท่าเดิมค่าครองชีพสูงขึ้นทำไงอ้าวทำงานประจำไม่พอก็มาทำงานเสริมทำงานเสริมไม่พอก็หางานเสริมอีกเพื่อให้มันพอได้พอมีพอจ่ายนะครับจนวันหนึ่งเราเริ่มไปไงครับรู้ตัวอีกทีก็ตอนลงหลุมแล้ว <laughs> ชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่อทำงานแล้วก็ทำงานเสริมทำงานแล้วก็ทำงานเสริมทำงานแล้วก็ทำงานเสริมอยู่แบบนี้นะจนเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเป็นกบที่กำลังโดนต้มนั่นเองนะครับเนี่ยครับกลับมามองเหมือนกันนะครับในเมื่อปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนเราอ่ะโชคดีที่สุดแล้วนะครับที่เราอ่ะไม่ได้ทำงานเสริมอย่างอื่นเลยนอกจากเอ็มตาเพราะว่าอะไรครับเอ็มตามันเป็นงานอีกงานหนึ่งที่สามารถจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับกบที่อยู่ในหม้อต้ม <laughs> คือเราอ่ะอยู่ในหม้อต้มเราไม่ใช่กบเราไม่ใช่เราไม่ได้ไปอยู่ในส่วนตรงนั้นแล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรเราจะลงไปอยู่ในหม้อนั้นทำไมถูกต้องไหมครับเรารู้แล้วแหละแต่บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไงเหมือนเหมือนโทรศัพท์บางรุ่นที่มันกำลังจะตกรุ่นเหมือนคนบางคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ในหม้อที่กำลังจะโดนต้มแต่เราอ่ะที่อยู่ในห้องประชุมทั้งหมดเนี่ยเรารู้แล้วเรารู้แล้วเราถึงได้มาสมัครธุรกิจเอ็มตามาทำธุรกิจเอ็มตาเพื่อที่จะให้เป็นไงครับชีวิตเราได้ผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นในทุกๆปัญหาไปให้ได้นะครับต้นเชื่อว่าเอ็มตาสามารถทำได้นะครับตั้งแต่สมัยต้นเริ่มต้นทำธุรกิจเอ็มตานะครับก็ประมาณ สี่ห้า ปีตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยคำว่าออฟไลน์ออนไลน์เรารู้แต่ว่าพอเวลาเราสมัครทำธุรกิจเอ็มตาหนึ่งคือเราต้องทำอะไรครับอย่างแรกนะครับตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายก่อนนะครับแล้วก็ทำอะไรครับทำรายชื่อก็ไปนั่งคุยอย่างเงี้ยพี่เปิร์มก็มาอธิบายให้ฟังมาอ่าน้องเปียก็มาอธิบายให้ฟังมีกระดาษอันนึงมีอ่ กระดาษรายชื่อให้เราเขียนรายชื่อโดยที่เราไม่ต้องคิด ยี่สิบถึงห้าสิบ รายชื่อเขียนไปเขียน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 เสร็จแล้วก็มีตารางมีอีกแผ่นหนึ่งตารางมาวิเคราะห์วิเคราะห์รายชื่อเป็น A คนนี้เป็น A นะคนนี้เป็น B คนนี้เป็น C แบบนี้ต้นต้นอยู่กับตรงนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตอนนั้นอ่ะเขาเรียกว่าการทำธุรกิจแบบนี้เขาเรียกออฟไลน์เพราะตอนนั้นเราไม่รู้จักออนไลน์ เราทำก็ทำถามว่าทำแล้วประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จแต่ณปัจจุบันนะครับถ้าใครยังยังทำในรูปแบบเดิมๆโดยที่ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆเลย เราไปมองหม้อที่มีน้ำอุณหภูมิปกติให้ดีๆครับเรากำลัง <laughs> เรากำลังเข้าไปอยู่ในหม้ออีกแล้ว นะครับเมื่อกี้ว่าออกมาแล้วนะ แต่ถ้าเราทำธุรกิจเอ็มตาแบบสมัยเมื่อก่อนธุรกิจเครือข่ายแบบสมัยก่อนโดยปิดหูปิดตาทำอ่ะ เออเนี่ย ก็คนที่เขามาแนะนำเนี่ยเขาไม่เห็นได้ใช้ระบบออนไลน์เลยเขาก็ยังประสบความสำเร็จได้เลย นั่นแหละครับคุณกำลังอยู่ในหม้ออุ่นๆอยู่ <laughs> นะครับเพราะว่าณปัจจุบันถามว่า ตัวเราเราทำธุรกิจบอกได้เลยการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์มีรายชื่อแล้วเราจะทำไงก็ได้ให้ขับเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภค เพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะไม่คุยกับใครไม่คุยกับคน แต่การคุยกับคนในปัจจุบันนี้มันคุยมันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าอะไรครับต่างคนต่างกลัววันนี้ที่หมู่บ้านต้นนะครับมีการจับคนไปสวอปอีกแล้วนะครับเมื่อสองสามวันก่อนก็สวอปตอนนี้ก็มาสวอปนะครับตอนนี้อ่ารู้สึกว่ามันชินตาแล้วถามว่า มีคนอ่ะสนใจนะเนี่ยเมื่อเช้าเข้ามาสวอปเลยสนใจจะทำธุรกิจเอ็มตาเลย บอกพี่มาบ้านบ้านมาบ้านหนูได้ไหมหนูจะสมัครเลยแต่ว่าพี่รบกวนพี่มามาคุยที่บ้านหนู ถามว่าเราไปไหม <laughs> สวอปเมื่อเช้าเลยนะ โอ้โหยังลุ้นๆอยู่ไปกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราขนาดตัวเราเลยยังไม่กล้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่การจะทำออฟไลน์เนี่ยการทำแบบเหมือนเมื่อก่อนมันเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้น มันจะต้องใช้ การ ทำแบบออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ หันมาใช้ออนไลน์เข้ามาช่วยหนึ่งคือเราแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองหรอก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราการทำธุรกิจเอ็มตาเนี่ยมันต้องมีการประชุมเมื่อก่อนจะต้องเป็นการประชุมไปห้องประชุมไป meeting กันนะครับรวมไปถึงการแนะนำสินค้าเมื่อก่อนแล้วก็ มีการ test test สินค้ามีการเอาสินค้าตัวอย่างไปให้เขาดูไปคุยไปนั่งคุยกันแบบเนี้ย ช้อปปิ้งก็เป็นการช้อปปิ้งแบบ ปกตินะครับแต่ปัจจุบันบอกได้เลยครับมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะครับ มันโดยมันเริ่มต้นจาก ผู้บริโภคก่อนนะครับผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าเนี่ย ผ่านระบบออนไลน์ได้มากกว่าเมื่อก่อนสังเกตจากอะไรครับสังเกตจาก มี ยอดการสั่งซื้อสินค้าไม่ใช่เฉพาะของสินค้าเอ็มตาทุกๆสินค้ามีการช้อปปิ้งออนไลน์เราเคยดูข่าว สมัยก่อนเมื่อก่อนเราดูข่าวเนี่ยไม่มีการเอาสินค้ามาขายแต่ปัจจุบันนะครับทุกช่อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงรายการไหนก็แล้วแต่ต้องปิดท้ายด้วยการขายสินค้า เพราะว่าคนเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนชีวิตปรับเปลี่ยนอะไร มากยิ่งขึ้นนะครับ มาใช้ออนไลน์มากขึ้นนะครับแต่จะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราใช้ระบบ ออนไลน์การทำธุรกิจเครือข่ายแบบสมัยเดิมเมื่อก่อนของเราเนี่ยมาบวกกับสมัยออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบ คุยงานนะครับ meeting การประชุมการทำ house meeting นะครับหรือว่าสปอนเซอร์นะครับ แบบออฟไลน์ได้ก็ออฟไลน์แบบออนไลน์ได้ก็ออนไลน์ดีกว่าที่เราจะทำแบบออนไลน์เป็นอย่างเดียว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ พี่เปิมนะครับจะบอกอยู่ตลอดเวลาเวลาเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเอ็มตามาสักพักหนึ่งพอเราเริ่มต้นทำรายชื่อ พี่เปิมจะบอกว่าให้เรา มองหากลุ่มคนที่ อยู่ในละแวกเราเนี่ยไม่เกินสิบห้ากิโลก่อน สิบห้ากิโลเมตรนะไม่ใช่สิบห้ากิโลก็คือไม่ให้เกินสิบห้ากิโลเมตรก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อลดต้นทุนถ้าสมมติบางทีเรามีรายชื่อหนึ่งรายชื่อเนี่ยเราอยู่เชียงใหม่เขาอยู่กรุงเทพนะครับแล้วเราจะไปแนะนำธุรกิจเนี่ยเราต้องนั่งรถไปหรืออาจจะ ขับรถไปหาเขาไปคุยเรื่องธุรกิจถ้าเขาไม่สนใจเกิดอะไรขึ้นครับมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าน้ำมันค่ากินค่าที่พัก นะครับแต่ปัจจุบันเป็นไงครับเราใช้ระบบออนไลน์เนี่ยเข้ามาช่วยหนึ่งคือลดต้นทุน นะประหยัดค่าใช้จ่ายที่สำคัญหลีกเลี่ยงเรื่องอ่าช่วง โควิดนี้ได้ด้วยนะครับสามารถคุยกับใครก็ได้ที่เขา มีอินเทอร์เน็ตมีสมาร์ทโฟนต้นบอกเลยเลยว่า ตอนนี้ณวันนี้นะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยถึงถึงล้านเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำทุกๆคน มีมือถือที่สามารถใช้แอปพลิเคชันได้ที่เขาเรียกว่าสมาร์ทโฟน ทุกคนมีแน่นอนนะไม่มีแล้วไม่ค่อยไม่มีใครมีปุ่มกดละถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือศูนย์แบบศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งด้วยซ้ำเปอร์เซ็นต์ที่เขายังใช้ปุ่มกดอยู่ นะครับนอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเพราะว่าอะไรครับสังเกตได้จากวันนี้ครับวันนี้วันที่สิบนะครับหนึ่งล้านคนนะครับตอนนี้สิทธิ์เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับจากการ ลงทะเบียน อ่า เป๋าตังนะครับลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับหนึ่งล้านคนเนี่ยลงทะเบียนภายในหนึ่งวันเนี่ยได้เลยนะครับแสดงว่า ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับเราโชคดีมากๆที่เราอยู่ในกลุ่ม meeting นี้เราอยู่ในห้องประชุมนี้นะครับเพราะว่าเรามี upline นะครับมีผู้นำระดับสูงที่เขาคิด พลิกแพลงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจ เครือข่ายที่ชื่อว่าเอ็มตา เราเนี่ยกำลังจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรารองรับอนาคต ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักโควิดด้วยซ้ำเราไม่รู้จักอ่า Shopee Lazada ด้วยซ้ำเอ็มตาเป็นหนึ่งในบริษัทที่ เป็นหนึ่งเดียวด้วยซ้ำที่ปิดสาขาทั้งประเทศเลยแล้วเอาสาขามาไว้ในแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน นะครับ รวมถึงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ ทุกๆทีมงานทุกๆ สายงานเนี่ยก็ปรับเปลี่ยน เพราะว่าเราไม่สามารถทำออฟไลน์อย่างเดียวได้เหมือนแต่ก่อน ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่สมชายแล้วก็ขอบคุณผู้นำระดับสูงที่เนี่ยครับ สร้างแพลตฟอร์ม ที ซี นี้ขึ้นมานะครับทำให้เราทำธุรกิจที่มันว่าง่าย มันง่ายเข้าไปอีก เพราะว่าอะไรครับ การแชร์สมัยก่อนนะครับ เวลาเราไปแชร์กับไปทำงานเนี่ยถ้าบอกว่าแชร์เนี่ย คนใหม่ๆเป็นไงครับ อย่างน้อยก็ต้องติดสอยให้ตาม upline ไปนะครับ เดี๋ยวเราจังหวะนะ เราจังหวะนะ เวลาสปอนเซอร์ เดี๋ยวอ่า อ่าพี่เปิมอ่าพี่เปิมบอกคุณต้นคุณต้น เดี๋ยวผมจะให้คุณต้นแชร์เรื่องสินค้านะ เดี๋ยวผม พอผมพูดประมาณนี้นะคุณต้นก็แชร์เรื่องสินค้า ต้องไปนั่ง ประกบกันนะครับ แล้วคอยฟังจังหวะดีๆ ว่าพี่เปิมจะส่งเขาเรียกส่งไม้มาให้ตอนไหน เราจะได้แชร์นะครับ ตอนนั้นทำแบบเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้โอ้โหแชร์ง่ายมากๆนะครับ ยิ่งวันนี้ใครที่มีโอกาสได้พูดนะครับ ออกมาในใน Zoom Meeting นี้ แล้วพูดได้ดีนะครับ เราจะมีไฟล์เป็นของตัวเองครับ <coughs> มีไฟล์เป็นของตัวเองมันดียังไงครับ มีไฟล์เป็นของตัวเอง เราจะได้ใช้ไฟล์นั้นส่งให้กับเพื่อนเรา เมื่อก่อนพี่เปิมบอกว่าอ่าคุณต้นถ้าเวลาไป กับผมเนี่ยนะครับ ไปแชร์ไปแบ่งปันเนี่ย ถ้าบางครั้งผมพูดไม่เหมือนเดิมเนี่ยคุณต้นไม่ต้องตกใจ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีอาจจะแบบพูดตกตกหล่นๆบ้างทีอาจจะลืมตรงนั้นตรงนี้บ้าง เหยียบไว้ นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ถ้าไฟล์ที่มันขึ้นไปอยู่ใน YouTube ได้แสดงเป็นไฟล์ที่มันที่มันสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อให้เราแชร์ไปให้ใครก็แล้วแต่แชร์ไปให้ใครแล้วก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเพื่อนพูดเหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรเลย โอ้มันง่ายมากๆนะครับ วิธีการชวนยิ่งชวนง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ <coughs> เราคุยให้เขาเข้าใจนะครับ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเขาแชร์ครับ Copy link ส่งให้เขาไปนะครับช้อปปิ้งนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราเข้าใจอยู่แล้วการช้อปปิ้งมันง่ายตั้งแต่ เริ่มปรับเปลี่ยนเป็นออนไลน์ครับ ใช้รูปแบบ ที ซี นะครับ แชร์ง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะแชร์ผ่าน Facebook ไลน์ Instagram YouTube TikTok นะครับ <coughs> นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ใครเล่น TikTok ใครเล่น YouTube YouTube เนี่ยจริงๆ YouTube ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เป็นไงครับคอร์ส meeting นะครับ ตอนนี้ก็เราใช้ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเริ่มใช้เป็น Zoom นะครับในการประชุมเป็นหลักเลย ส่วนใหญ่ใช้ประชุม Zoom เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็น คนหนึ่งนะครับ ต้นก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่ากังวลนะครับกับการใช้ Zoom แล้วก็รู้สึกกังวลกับทีมงานว่าทีมงานจะเข้า Zoom เป็นไหมนะครับ จะต้องแบบต้องโหลดแอปไหมต้อง test ต้องอะไร แต่ปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ คนพอเริ่มต้นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งพอเริ่มต้นครั้งที่สามเนี่ยเริ่มเป็นแล้วเริ่มโปรแล้วนอกจากอุปกรณ์จะติดขัดอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหาหรือว่าอุปกรณ์ติดขัดแค่ไหนนอกนั้นวิธีการนะครับเหมือนเดิมนะครับครั้งแรกครั้งเดียวเราก็จะเริ่มต้นเข้าใจนะครับช้อปปิ้งไม่ต้องพูดถึงนะครับเอ็มตามีรูปแบบในการช้อปปิ้งเนี่ยเยอะมากนะครับยิ่งปัจจุบันก็มี Instagram ด้วยมี Twitter ด้วยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเข้าร่วมคอร์สนะครับง่ายๆเลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ สร้างรายได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้นว่านะครับ รูปแบบออฟไลน์มันก็ทำได้นะ เริ่มมาออนไลน์ มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ เราใช้ทั้งออฟไลน์ ทั้งออนไลน์รวมไปถึงแพลตฟอร์มระบบดีๆ ของที่เฮียสมชัย สร้างขึ้นมาเนี่ย เพื่อทำให้เราต่อยอดในการทำธุรกิจต้นว่า มันเป็นไปได้ง่าย แล้วเป็นไปเป็นไปได้มากๆนะครับ ยิ่งสำหรับในยุคโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมาสร้างรายได้ที่แบบไร้ขีดจำกัดนะครับ ไปร่วมกันกับเอ็มตานะครับเอ็มตา where happiness come true นะครับ ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่เอ็มตาครับผม